พบกับวิโรจน์แห่งร้านวิโรจน์ พรหมบัญชร ชั้น3พันทิพย์งามวงวาน รับเช่าพระให้ราคาดีได้แล้วครับ
อ้าว สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกครับกลับมาอีกหนึ่งสัปดาห์ครับกับรายการวิโรจน์ ส่องพระสบายสบายสไตล์วิโรจน์นะครับอ่ะวันนี้นะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับเพื่อนๆสมาชิกเพจวิโรจน์ พรหมบัญชรนะครับแล้วทางช่องทาง YouTube นะฮะที่เพื่อนๆได้ติดตามกันนะครับว่าสัปดาห์ที่แล้วเป็นเทคแรกนะครับได้มีการ แนะนำการดูพระหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคคือเหรียญส่งน้ำนั้นนะครับเพื่อนๆก็คงได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับในรายการ วิโรจน์ ส่องพระสบายสบายสไตล์วิโรจน์นั้นนะครับก็เพื่อนๆก็ได้มีความรู้กันไปและวันนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ เราจะมาศึกษาหาความรู้กับอีกหนึ่งรุ่นของหลวงพ่อพรหมแห่งวัดช่องแคนะครับนะฮะคือเหรียญที่จะมานำเสนอและสอนเทคนิคการดูตามสไตล์วิโรจน์ ส่องพระสบายสบายสไตล์วิโรจน์นั้นนะครับ จะมาดูเหรียญ หลวงพ่อพรหมรุ่นเสมา ครึ่งองค์นะครับปี 2512 นะครับเดี๋ยวให้ทีมงานช่วยขึ้นภาพเลยนะครับอ่ะเพื่อนๆนะครับผม เทคนิคการดูเหรียญเสมาครึ่งองค์นั้นนะครับ บางคนบอกว่านะครับดูยากมากนะครับ แล้วมีการชุบนิกเกิลนะครับเป็นเหรียญเสมาเล็กเนี่ยลักษณะเหรียญเสมาเล็กนะฮะเป็นเหรียญชุบนิกเกิลนะครับจำไว้นะครับเป็นเหรียญเสมาเล็กครึ่งองค์ชุบนิกเกิลนะฮะด้านหลังจะเขียนว่าที่ระลึกผูกพัทธสีมา 2512 นะครับนะฮะเหรียญรุ่นนี้นะครับเป็นเหรียญที่ค่อนข้างเล็กน่ารักกระทัดรัดดีนะครับเพื่อนๆบางคนก็ ซื้อไปหาเช่าหากันไปแล้วก็เอาไปฝากคนที่เป็นอันเป็นที่รักของท่านนะครับนะฮะ ด้วยบารมีของหลวงพ่อพรหมนั้นนะครับเหรียญเสมารุ่นนี้นะครับได้จัดสร้างมานะครับเป็นเหรียญอัปปาก้าค่อนข้างน่ารักนะครับและเทคนิคการดูล่ะครับ เดี๋ยวเรามาแนะนำกันเลยดีกว่าว่า เทคนิคการดูนั้นดูยังไงนะครับ เรามาดูที่ด้านหน้าของเหรียญก่อนนะครับด้านหน้าของเหรียญนั้นนะครับ เห็นไหมครับนะฮะด้านหน้าของเหรียญนะครับเป็นลักษณะเหรียญครึ่งองค์ชุบนิกเกิลนะครับรายละเอียดเส้นสายรายละเอียดต่างๆเนี่ยนะครับส่วนมากนะครับสไตล์วิโรจน์นี้นะครับนะฮะ จะไม่ค่อยได้มาสนใจด้านหน้าว่าจะมีตำหนิยังไงแต่ผมจะด้านหน้านี้ผมจะเอามาวิเคราะห์ว่าความสวยของเหรียญนั้นสวยได้ขนาดไหน เหรียญรุ่นนี้นะครับมีเทคนิคการดูแบบง่ายๆครับนะฮะวิโรจน์ ส่องพระสบายสบายสไตล์วิโรจน์นั้นนะครับจะมาแนะนำให้ท่าน ได้ดูเทคนิคการส่องพระด้านหลังอ่ะขอขึ้นภาพด้านหลังเลยนะครับทีมงานนะครับ อ่ะด้านหลังนั้นนะครับด้านหลังนั้นนะครับจุดสังเกตของเหรียญรุ่นนี้นะครับ เราไม่ต้องไปดูอะไรให้ซับซ้อนซ่อนเงื่อนนะครับให้ปวดหัวนะครับเอาช่วงเวลาดังกล่าวนั้นนะครับเราไปดูความสวยเรามาพิจารณาความสวยนั้นว่าพระรุ่นนั้นเหรียญนั้นสวยได้สมใจเราหรือไม่นะครับเทคนิคการดูของเหรียญรุ่นนี้นะครับ โปรดพลิกมาด้านหลังนะครับนะฮะ ดูด้านขวามือนะครับขวามือของเรานะครับคือซ้ายมือของเหรียญนะครับขวามือของเรานะครับด้านขวามือของเรานะครับถ้าพลิกด้านหลังก็จะอยู่ขวามือของเราโปรดสังเกตนะครับในช่วงตรงที่จากบ่านะครับบ่าหูเหรียญนะครับหลุดจากบ่าหูเหรียญมานั้นจะมีติ่งนะครับจะมีติ่งที่ปิ้นออกมานะครับมีติ่งที่ปิ้นออกมานะฮะเกิดจากอะไรครับเกิดจากการตัดนะฮะของโลหะของใบตัดมีดของการเหรียญนั้นตัดออกมานะครับตัดออกมาแล้วจะมีติ่งนะฮะโทษทีนะครับเป็นติ่งนูนๆออกมานะครับติ่งนูนๆนั้นนะครับเราเอามาสังเกตได้เลยนะครับว่า เหรียญรุ่นนี้ถ้าไปพบเจอแล้วมีติ่งอย่างนี้ แท้ 99.9% ถ้าเกิดติ่งเกิดมีการลบไปก็เอามาพลิกดูด้านสันเหรียญนะครับสันเหรียญขอบตัวตัดนั้นก็จะมีรอยนูนนะครับแล้ว หลักการที่จะดูตัวอื่นแล้วบางคนเพื่อนๆบอกว่าเอาแล้วเราดูอย่างเดียวเลยนะครับเราไม่ไปสังเกตสังการตัวอื่นหรอครับมันก็มีจุดสังเกตได้มากมายนะครับแต่เทคนิคในการดูวิโรจน์ ส่องพระนะฮะสบายสบายสไตล์วิโรจน์นี้ก็จะดูในแนวทางนี้นะครับเพื่อนๆนะครับลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับว่าเหรียญเสมาครึ่งองค์ 2512 นั้น เทคนิคการดูของวิโรจน์ ส่องพระสบายสบายสไตล์วิโรจน์นั้นนะครับก็จะดูแค่ตรงนี้เองนะฮะ จะไปนั่งคิดทำไมครับดูคิดไปดูให้มันวุ่นวายนะครับไปดูจุดตรงนู้นตรงนี้เอามาวิเคราะห์มากมายบางทีเราก็เสียเวลานะฮะแบบเสียเวลาจริงๆเขาเรียกว่าเสียเวลาแบบผมนะครับผมคิดว่ามันเสียเวลาในการที่ดูจุดเหล่านี้นะครับนะฮะ ผมคิดว่าไม่ค่อยได้มี ใครมาแนะนำให้ละครับนะฮะแต่เพจวิโรจน์ พรหมบัญชรหรือวิโรจน์ ส่องพระนะฮะสบายสบายสไตล์วิโรจน์นั้น ก็จะแนะนำแนวทางการดูพระแบบสบายสบายจริงๆนะครับไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไปเครียดเยอะนะครับเอาลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับว่าเทคนิคการดูเหรียญรุ่นนี้เสมา ครึ่งองค์นะครับปี 2512 เหรียญผูกพัทธสีมานั้นนะครับ ดูกันยังไงและ ดูแบบนี้ใช้ได้จริงหรือไม่นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับสัปดาห์หน้านะครับเดี๋ยวเรากลับมาชมกันใหม่ว่า วิโรจน์ ส่องพระสบายสบายสไตล์วิโรจน์นั้น นะฮะ จะมีอะไรดีๆมานำเสนอให้เพื่อนๆได้ติดตามกันวันนี้ต้องขอรบกวนเวลาเพื่อนๆเป็นเท่านี้ครับก่อนจากกันขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีครับอย่าลืมติดตามนะครับในช่องทาง YouTube นะครับ YouTube นะครับ วิโรจน์ ส่องพระนะครับพิมพ์เข้าไปสบายสบายสไตล์วิโรจน์วันนี้จากกันก่อนสัปดาห์หน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ